สวัสดีทุกคนนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับ ก็จะพาทุกคนมา ใช้ไตรโคเดอร์ม่านะครับ ในการราดรด โคนต้นนะครับ การใช้ไตรโคเดอร์ม่า นะครับ ก่อนอื่นน่าต้อง บอกทุกคนก่อนนะครับ ว่าไตรโคเดอร์ม่านี่คืออะไรนะครับ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะครับ ก็เป็น อ่า ไตรโคเดอร์ม่านะครับ ตัวนี้จะเป็นชนิดน้ำนะครับผม มันก็จะมีสองแบบนะครับ เป็นเชื้ออ่าเป็น ชนิดน้ำที่เขาผสมมาแล้ว แล้วก็เป็นเชื้อสดนะครับ เป็นเชื้อสด แล้วก็เป็นผงนะ แต่วันนี้ผมจะใช้เป็นชนิดน้ำนะครับ เนี่ยลักษณะของมันนะ เดี๋ยวผมเทให้ดู สีเขียวเป็นน้ำน้ำนะ นี่ เห็นไหม ไตรโคเดอร์ม่านะครับ อ่าทำไมเราต้องใช้ไตรโคเดอร์ม่าทุกคน ก็สำหรับพืชที่เราปลูกใหม่แบบนี้นะครับ นี่ เห็นไหม ไอ้ฝรั่งผมเนี่ย นะผมก็ อยากจะป้องกันในเรื่องของโรค ที่มันเกี่ยวกับระบบรากของเขานะครับ อย่างเช่นอ่าโรค อ่าป้องกันโรครากเน่าโคนเน่านะครับพวกนั้นนะครับ ซึ่งอ่าเจ้าตัว เชื้อรา ไตรโคเดอร์ม่าเนี่ยมันมีคุณสมบัติพวกนั้นนะครับ มันก็ทำหน้าที่ อ่าเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งนะครับ ที่มันจะเป็นปฏิปักษ์ กับ อ่าเป็นเชื้อราหลายๆ หลายๆอย่างที่มันไม่ดีครับ ก็สรุปคือเขาเป็นเชื้อราที่อยู่ในฝ่ายดี <laughs> นั่นเอง นะครับ ก็จะไปทำลายพวกเชื้อราฝ่ายไม่ดีที่จะไปทำการอ่า โจมตีพวกรากพืชของเราที่เราปลูกเอาไว้นะครับ ก็ อย่างพวกอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ยังไม่เป็นนะทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องใช้เพื่อทำการ ป้องกันเขาไว้ก่อนนะ เพราะว่า อ่าพอเป็นมาเนี่ยเรามันเสียหายหนักนะครับ มันก็จะไม่ได้ผลผลิตเลย แล้วก็เราก็จะต้องเสียเวลาในการปลูกใหม่นั่นเอง อ่ะก็เลยป้องกันไว้ดีกว่า นะครับ แต่วันนี้เนี่ยก็ จะใช้เป็น ตัวชนิดน้ำแทน เพราะว่าไม่มีเวลาเพาะเชื้อครับ ที่จริงมันมันเพาะเชื้อได้นะ ถ้าเราซื้อแบบเป็นผงมาเดี๋ยว มีเวลาผมจะทำคลิปในการเพาะเชื้อไตรโคเดอร์ม่าให้ให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ แต่ว่า วันนี้ก็มารู้จักวิธีการใช้งานกันก่อนนะ ทุกคน ก็จะเป็นคลิปแบบนี้นะครับ ผมก็จะนำเสนอไออาอะไรพวกนี้นะครับ ใครที่ไม่ได้ปลูกพืช หรือว่าทำงานทำการอะไรที่แบบอยู่ในเมืองในเมืองก็ดูๆไปครับ เพื่อเป็นความรู้กันไปนะครับ แนะนำเผื่อวันหนึ่งนะได้มาปลูกพืช หรือว่าปลูกพืชในกระถางปลูกพืช สวนครัวรั้วกินได้อยู่แล้วเนี่ย ก็ลองลองมาฟังเป็นความรู้กันนะครับ แนะนำกันไปนะทุกคน ตัวนี้เนี่ยครับมัน ก็จะ นอกจากที่เขาจะดูแลเรื่องระบบรากพืชแล้วเนี่ยครับ เขาก็จะดูในเรื่องของการอ่าเป็นพวกโรคใบจุดนะครับ อย่างเช่นใบหงิกใบจุดในพริกในพืชต่างๆที่เราปลูกไว้เนี่ยนะครับ อ่าตัวนี้เขาบอกว่า เขาจะไปดูแลเรื่องนั้นด้วยนะครับ ก็จะสามารถที่จะ ป้องกันไม่ให้เกิดโรคใบหงิก อย่างเช่นพวกพริกอ่ะเราจะเห็นได้ได้บ่อยใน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 พริกอะครับ พริกมันจะชอบเป็น นะครับ เวลาเราปลูกไว้เราเราไม่ดูแลไม่อะไรเนี่ย มันจะชอบใบหงิกนะพริกอ่ะ อ่าถ้าเราใช้ไตรโคเดอร์ม่าในการราดรดโคนต้นอยู่นะครับ ทุกๆอาทิตย์เนี่ยหรือว่า เดือนละสองครั้งไอ้ประมาณนั้นนะครับ มันก็จะสามารถที่จะ ช่วยให้เรานะครับมี อ่า พืชมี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 สุขภาพดี <laughs> พืชสวยสวยงามขึ้นนะครับ ป้องกันไปนะครับ อ่ะ แต่ว่า ข้อแนะนำในการใช้นะครับทุกคน อ่าให้ทุกคนนะครับทำการ เนี่ยนะครับ รดน้ำบริเวณ ที่เราปลูกเนี่ยให้ชุ่มก่อนนะครับนี่ นะฮะทุกคน รดให้ชุ่มก่อนเพราะว่าเจ้าเชื้อ ไตรโคเดอร์ม่าเนี่ยนะครับ มันจะ ต้องการความชื้น ในการฟักตัวของเขานะครับ พอเราราดรดลงไปนะครับ มันก็จะทำการ ฟักตัวตรงไหนที่มันแผ่ขยายไป มันก็จะสร้างสปอร์ อ่า นะครับ สร้างสปอร์ของในตัวของมันเนี่ย มันต้องอาศัยความชื้นนะครับ สร้างสปอร์เป็นอาณาจักรของเขาไปเลยนะครับ ในการควบคุมดูแล นะฮะดังนั้นเนี่ยเราอาจที่จะ ทำการรดน้ำให้ชุ่มก่อนนะครับ ในที่นี้เนี่ยผมอาจจะใช้ไอ้ตัวนี้นะครับ แต่ว่า พอดีอ่ะมันมันไม่กระจายที่ให้ทั่วไง ผมก็เลยต้อง อ่าต้องใช้วิธีการรดน้ำแบบสายยางก่อนนะครับ ให้มันชุ่มก่อน แล้วก็ใช้ไตรโคเดอร์ม่า ปล่อยมาทางสายยางอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ให้เขาได้กระจายตัวนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยเวลาถ้าเราไม่มีระบบอะไรแบบนี้นะครับ เรารดมือนะครับ เราก็ใช้รด รอบๆโคนต้นแบบนี้ ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะสร้างสปอร์สร้างอาณาจักรของเขาเอง ก็ในส่วนของการใช้งานนะครับ เขาแนะนำให้ใช้ในเวลาตอนเย็นนะครับทุกคน เนี่ยอย่างอย่างสมมุติวันนี้ ตอนที่ผมถ่ายอยู่มันก็จะประมาณบ่ายสามโมงบ่ายสี่โมงนะครับ พอดีมันเป็นหน้าหนาวนะ มันก็เลยครึ้มๆหน่อยวันนี้วันนี้วันนี้ถือเป็นเป็นเวลาดีเลย เป็นสภาพอากาศที่ดีเลยนะครับ เพราะว่าพอเวลาเราเอารดน้ำลงไปนะครับ มันก็จะชื้นได้เร็ว นะ มันไม่มีแดดเผาผลาญมัน ก็เป็นฤกษ์ดีนะครับ ผมจะใช้ไอ้ไตรโคเดอร์ม่าเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะครับ เดือนละครั้งนะฮะสำหรับการราดรดโคนต้นนะครับ ใครจะฉีดพ่นทางใบก็ได้นะครับ แต่ว่า อ่า มันเก่งในเรื่องของการบำรุงรักษารากนะครับ อย่างเช่น รากเน่าโคนเน่านะฮะย้ำอีกที รากเน่าโคนโคนเน่า รากเน่าคอดินนะครับ แล้วก็ไปดูแลในเรื่องของ พืช ไม่ให้ใบหงิก ใบงอ ใบจุด ใบเป็นจุดๆนะครับ เขาจะเก่งเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ป้องกันไว้ดีกว่านะทุกคน ราคามันก็ไม่แพงนะตัวเนี้ย ผมซื้อมา ขวดนี้อยู่ร้อยกว่าบาท นิดๆเนี่ยร้อยนิดๆเองนะครับ ใช้ใช้ได้หลายครั้งเลยทีเดียว เนี่ยผมปลูกฝรั่งเป็นร้อยต้นผมก็ใช้ได้หลายครั้ง นะ เราก็ไม่ต้องเสียเวลาไป เพาะเชื้อเอง แต่ว่าผมจะทำคลิปอยู่นะทุกคน เดี๋ยวจะทำคลิป การเพาะเชื้อให้ให้ดูนะครับว่าเออมันเพาะเชื้อยังไง แล้วก็เอานำไปใช้ยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการแบบนี้ก่อน ก่อนอื่นนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะนี่แหละครับ ทุกคนก่อนอื่นผมก็จะใช้ถังแบบนี้แหละนะ อ่า มันจะมีสามถังใช่ไหมผมสำหรับผมนะ อ่า มันจะมีสามถัง ก็ถังพวกเนี้ย อันนี้สองร้อยลิตร อันนี้ประมาณ แปดสิบลิตรเจ็ดสิบลิตร ก็ น้ำในถังนี้ก็จะตีสักประมาณ ห้าสิบ ถึง หกสิบลิตร ไม่เกินเจ็ดสิบลิตรนะครับ ก็ยี่สิบ อ่ายี่สิบลิตรใช้ร้อยมิลลิลิตรนะครับ อันนี้ก็จะประมาณสามร้อยมิลลิลิตรนะครับผมตีไปอย่างนี้เลยอ่ะ มันขาดเกินนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก เราก็ใช้ไอตัวไตโคเรา ครับตวงเข้าไปก่อน ใช้ประมาณสักสามร้อยนี่แหละพอ ไม่ต้องเกินมากนะครับ ขาดได้ดี ขาดได้จะดีกว่า ถ้าขาดนะ ถ้าเกินมันมันคือให้ให้ให้เขากินแบบ อ่าเหมือนกับข้าวต้มดีกว่า ดีกว่าให้เขากินแบบ แบบ แบบเค็มอ่ะเออให้เขากินอ่อนๆดีกว่าดีกว่าเค็มเนี่ย ผมใช้ประมาณนี้แหละนะ เทลงไป คนนี้เข้ากัน ถังอื่นผมก็จะไม่ใช้นะถังอื่น อืม ก็ประมาณนี้นะครับใครผสม อ่าถังอันอื่นอย่างอื่นก็ผสมได้เลยนะครับถังน้ำยี่สิบลิตรก็ใช้ประมาณนั้นนะครับ ลองไปตวงดูนะใครที่ไม่มีไอ้ตัวแบบนี้นะครับว่าหนึ่งร้อยมิลลิลิตรเนี่ยมันเท่ากับเท่าไหร่ประมาณแก้ว เอ่อแก้วแก้วดื่มน้ำครับแก้ว แก้วดื่มน้ำประมาณเท่านี้แหละนะประมาณนั้นแหละ เออขาด ขาดเกินอะไรมันไม่มีผลอะไรมากมายหรอกนะครับตรงกะกะเอาก็ได้ครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับผมใช้เนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันก็เหลืออยู่เยอะเลย นะครับใช้ ร้อยกว่าบาท ทุกคน อ่ะ อ่ะ จากนั้นผมก็จะ เปิดวาล์ว ให้น้ำอะไรลงไป นะครับ รอสักพัก ระบบน้ำมินิ น้ำหยดของเราก็จะทำงาน อ่า เรียบร้อย ก็ประมาณนี้แหละครับเดี๋ยวเขา ไหลไปถึงไหนเนี่ย เดี๋ยวเขาจะสร้างสปอร์ กับความชื้นของเขาเองทุกคน ก็จะมีประมาณนี้ เนี่ยครับ ไตรโคเดอร์ม่าเนี่ยมัน มันจะแก้ไม่ได้ตรงเนี่ยครับพวก แมงกินูนกินใบนะทุกคน ใครปลูกพืชปลูกอะไรแล้วทำสวนเพื่อจะทำผลขายเนี่ยครับก็ลองลอง กลางคืนลองมาส่องไฟดูนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าจะเป็นพวก หนอนผีเสื้อ หนอนกินไม่ใช่นะฮะแมงกีนูนครับ กินไวมากนะครับเนี่ยคืนเดียว อันนี้ผมต้องมาดูทุกคืนนะ คืนละสองรอบ คือถ้าไม่มาดูเนี่ยสภาพมันก็จะเป็นเงี้ยมันยังไม่ฟื้นนะครับทุกคน เนี่ยใช้เวลาอันเนี้ยอันเนี้ยอันนี้เริ่มฟื้นแล้วเห็นไหม เนี่ย มันมีเริ่มใบอ่อนลงมาเห็นไหมครับ เนี่ยอันนี้อันนี้น่าจะเป็นหนอนนะเนี่ย มันน่าจะเป็นหนอนอยู่อยู่ข้างใน อ่าเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นหนอนอยู่ข้างในนะ เราก็เด็ดออกไป อ่า อันนี้ถ้าถ้าเราไม่ดูครับไม่ฟื้นครับ เพราะว่ามันจะกินหมดเลย เนี่ย เนี่ยสภาพแบบแบบเนี้ยเพิ่งฟื้นนะ ที่จริงมันโดนกินไปทั้งทั้งต้นแล้วอ่ะ เพิ่งมาเจอเนี่ยอันนี้ อันนี้ก็คือประมาณเดือนกว่าๆเข้าสองเดือนแล้วครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน หวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะ ผมก็จะพยายามทำคลิปเรียวๆทำคลิปอะไรที่ให้ทุกคนได้ความรู้แบบนี้แหละ หรือมีอะไรก็มาแชร์กันครับคอมเมนต์แชร์กันได้เลย นะฮะ มีอะไรที่เป็นประโยชน์นะครับผมก็จะ นำทำคลิปมานะครับอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมนะ อย่าลืมเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีอะไรเป็นประโยชน์เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปมานำเสนอให้ทุกคนนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะฮะเจอกันคลิปหน้านะครับ